ครับอยู่ที่ตำไทยทุ่งปอเทืองครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันข้างในนะจ๊ะ สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ทุ่ง
ครับผม
สาย
ปอเทืองร้านอาหาร
ฝนนั้นชุ่มฉ่ำ
เดี๋ยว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 
วันนี้เรามา
ผมเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
จะฟังใครดีเนี่ย คนละหยุ่มสองหยุ่ม
เราอยู่กับเหยิน สกอร์เปี้ยน Channel
อ่า
เอ
นะ
อที่ร้านอาหารทุ่งปอเทือง
ทุ่งปอเทืองเนี่ย
อย่าเร็วๆเข้า
อยู่ตรง
มาพร้อม
คนไม่รู้
ไหนตรงไหนตรงไหน
สายฝนมาพร้อมสายฝนเพชรเกษม
อยู่อยู่ออก เพชรเกษมห้ากิโล
ครับผม
จากวังมะนาวมาห้ากิโลเอง
ห้ากิโลก็ถึงแล้ว
ถึงแล้วจากหาด
พอพอมันยังมีสะพานขวางถนนอยู่พอหลุดสะพานก็เลี้ยวชิดซ้ายเลย
ห้ากิโล
ซ้ายมือซ้ายมือ
ไปดูบรรยากาศในร้านดีกว่าบรรยากาศนี่เอาแค่บรรยากาศนี่สุดยอด
เดี๋ยวเขาไปดูอาหาร ไปดูกัน
ไปดูเลยไปดูเลยไปดูเนี่ยไปดูเนี่ย
หมุนเลยหมุน
อ่าเดี๋ยวจะพามา เดี๋ยวจะพามาดูบรรยากาศที่มันสุดยอดจริงๆ
ตรงไหนว่าสุดยอด
นะครับ
นั่นแหละ เออมาเนี่ย กินจัด โอเค
นี่คือต้มยำปลาคังนะครับ
จะได้ถึงๆกัน ครับ อันนั้น
นี่ปลาหมึกผัดกะปิ
หมึกกะปิหมึกกะปิ
เออ
อันนี้ อันนี้ปลากระพงทอดน้ำปลา
ใช่
อันนี้ยำ
ผ้ากุ้ง
ยำผ้าผ้ากุ้งยำกุ้งอะไรก็แล้วแต่
ดูครับโอ้โห
โอ้โหอาหารน่ากินทั้งนั้นเลยร้านตำไทยทุ่งปอเทือง
อยู่ตรงไหนนะลุงบอกเขาหน่อย
อยู่ถนนเพชรเกษมเลยบางมะนาวมาหน่อยหนึ่ง
ห้ากิโล
ประมาณไม่ถึง
เขาบอกห้ากิโล
ห้ากิโลก็ห้ากิโลอ่ะ
ห้า เขาบอกแล้วห้ากิโล
แต่แต่แต่ผมวิ่งมาเมื่อกี้มันไม่ถึงไง
เอางี้
ห้าห้ากิโล
นับจากแยกวังมะนาวเนี่ยนับจากแยกวังมะนาวมาที่ร้านเนี่ยประมาณห้ากิโล
ห้ากิโล
เออ
มันจะมีสะพานตัดถนนอยู่อะพอถึงสะพานปุ๊บ
เออ
พอลอดมาก็ชิดซ้ายเลย
เออ
นะร้านดูง่าย
เลยปั๊มเอสโซ่ใหญ่ๆมาหน่อยนึง
อ่า ตำไทยทุ่งปอเทือง
โอ้โหมาแวะ
นี่
อาหาร
มาได้เลยนี่อีกอย่างครับ
นี่อะไรฮะ
อาหารสุดยอดเลยแหละ
ฮะ
ต้มยำปลาคังอีกมาโอ้เห็นได้ชิวมันกินสองหม้อเลยชิวกูให้มึงเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
แจ๊บกำลังที่หม้อหนึ่งเออก็
มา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 
บูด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 วันนี้เรามากินกันเต็มที่แล้วอาหารเนี่ยยังไม่หมดนะมาสี่ห้าอย่างหกเจ็ดอย่างแล้วเนี่ย วันนี้ที่เรามากินตรงนี้ได้เราต้องขอบคุณลุงตู่นะลุงตู่ที่ถูกหวย
หมดยังเนี่ยพอแล้วมั้ง
ฮะ
ตู่ถูกหวย
เลี้ยงเหรอวันนี้
นะเลี้ยงเขาบอกแล้วกินเลยกินเต็มที่เลย
พอแล้วมั้งเนี่ยมันเยอะแล้วเนี่ย
ลุงเลี้ยงเหรอ
เออ
ถูกหวยเหรอ
ถูกหวย
ถูกเท่าไหร่
ยี่สิบบาท
ไอ้แล้วกับข้าวกี่อย่างอะ
อะไรนะถูก
จะพอไหมเนี่ย
ถูกเท่าไหร่นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
โอ้ยอย่าให้กูมาหารกูไม่เอาเด้อ
ถูกยี่สิบ
เอาแล้วมึงสั่งทำไมล่ะบ้า
เอาเถอะ
เออเออไปละ
เออแต่อร่อยอร่อยอร่อยไหม
มันของอร่อยของอร่อยจริง
อร่อยไหม
หาตรงนี้ หาตรงอ๋อเนี่ย
ไม่เหลือครับแต่ละอย่าง
เอาของกระทะมาเนี่ย
อืมนะ อ่ะ อันนี้บทสุดท้ายเลยเนี่ย สามชั้นสามชั้นทอด สามชั้นทอดเนี่ยอร่อยมาก และอาหารแต่ละอย่างนี่ไม่ไม่ไม่ใช่มาเมคหรือรู้นะ
ก็ดูดิอร่อยไม่อร่อยก็ดู
คืออร่อยมากอร่อยดูได้เลยอ่ะ
นี่ นี่ดู
ก็ไม่วาง
บะเริ่มบะเริ่ม
ปกติวันนั้นไม่ได้กินแบบนี้แหละ
เออวันนั้นจะ
แต่วันนี้กินช้า
เชิญเชิญเชิญเจ้าของร้านหน่อยเดี๋ยวจะมาถามเรื่องอาหารหน่อย ว่าทำยังไงถึงได้อร่อยไงนะ
ไม่เอาไม่บอกหรอก
สวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เดี๋ยวเจ้าของร้านเนี่ย
เนี่ย
คุยดิ
จะถามอะไรอ๋อ
เดี๋ยว ปลาคังนี่ปลาคังแท้ป่ะ
แพ้ดิครับ
ทำไม
น่าจะเป็นเมืองกาญนะ
มาจากเมืองกาญเลยอ่ะสั่งพิเศษเลย
แต่ผมไปซื้อราชบุรี
ทำไมอ่ะ
ก็อยู่ตรงนี้ไงจะไปเมืองกาญก็ไกลอ่ะ
เออ
มันไกล
ไปทำอาหารต่อไป
เจ้าของร้าน
ฮะ
เจ้าของร้านนี่นี่เมียผมทำ
โอ้โหขอโทษครับ อ๋อนี่ภรรยาภรรยา
อ่า ทำเมียทำ
บอกตรงว่าอร่อยนี่เนี่ยอันนี้ก็อร่อยนะสามชั้นทอดทอด
อ่า
มือมันมือมันแผลบเลยด้วย
อันนี้อันนี้ผมทอดเอง
นี่ทอดเองไหมกุ้งพานี่ก็ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้อันนี้กุ้งกุ้งไอ
ต้องหมักไว้ก่อนนะ
เขาเรียกกุ้งอะไรนะ
ตะไคร้
เออกุ้ง
กุ้ง
ยำตะไคร้กุ้งสด
ตะไคร้
ตะไคร้
ยำตะไคร้กุ้งสด
อ๋ออันนี้อันนี้กุ๊ก
ไข่กุ้งสด
ใช่นี่
โป๊ก
อันนี้ลูกจ้าง
กุ๊กเจ๊
ลูกจ้าง
นี่
อ๋ออันนี้เด็กเสิร์ฟ
ใช่
เจ้าของ
ใช่ไหมโอ้ครับผมแล้วก็นี่นี่ทอดน้ำปลานี่ก็อร่อยนะปลากระพงเนี่ย
ใช่
อืม
กินหัวแล้วแท้หัวดิ
เพิ่งเสียชีวิตเมื่อตอนประมาณนั้น
ไม่น่า
สิบโมงได้มั้ง
อ๋อเพิ่งสวรรคตว่ากันเถอะอ๋อ
ใช่ แล้วเราก็เอามาทอดเลย
เออสดๆเลยนะ
สด
อาหารที่นี่
ปลาคังสดไหมปลาคังสดไหม
สด
สด
อาหารที่นี่แบบ เน้นสดเลยนะเพราะว่าเพราะว่าจริงๆแล้ว
เพราะอะไร
ชิ้นใหญ่
ปลาคังเนี่ยถ้าเกิดเรากินเนี่ยถ้ามันไม่สดเนี่ยมันจะมีกลิ่น
อืม
แต่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีกลิ่นจริงๆนะอันนี้ไม่มีกลิ่นจริงๆนี่ลองชิมยังสดยัง
อร่อยอร่อยอร่อย
สดแล้ว
สดแล้ว
นี่
อร่อย
นี่ไงเนี่ยเรากูชิมเนี่ยเนี่ย
อร่อยมาก ผมชอบตรงไหนนะชอบตรงมีพริกขั่วด้วย
ใช่ไหม
อืมเปรี้ยวเปรี้ยวมาก
สุดยอดครับ
เดี๋ยว
เปรี้ยวเปรี้ยว
ไอ้แก ไอ้แก
มันไอ้นี่มันทำไอ้มะนาวใส่ไง
เอาอีกแล้ว
มะนาวหกใส่
มะนาวหกใส่มันก็เปรี้ยวเขาทำมาพอดีแล้วเนี่ย
เราจำได้
จำได้เจ๊บอกจำได้มึงนี่เออ
เนี่ยยำตะไคร้ดูสิเนี่ยเดี๋ยวดิ
อร่อย
เหลือแต่ตะไคร้กุ้งหมด
ก็หมดหมดหมดทุกอย่างอะดูดิ
หมด
หมด
มันอร่อยจริงๆอะพูดพูดได้เลย
ดูแต่ละคนหมด เหลือแต่ตะไคร้จริงๆอะเนี่ย
วันนี้ลุงวันนี้ลุงตู่ก็ถูกหวยไงก็เลยพามาเลี้ยง
อร่อยหรือว่าหิว
อ๋อถูกหวยเลย
นี่ไงนู่นไงนู่นลุงลุงนั่น
อะไรถูกอะไร
ถูกเท่าไหร่บอกเข้าไป
ลุงโตลุงโต
สองยี่สิบบาท
ลุงบอกเลยเนี่ย
ไม่น่าคุยโธ่
เล่นแต่ดิ
เรียบร้อย
โอ้โหอิ่มมาก
อิ่มเนี่ย
โอ้โหนี่บอกตรงๆเลยนะร้านตำไทยทุ่งปอเทือง
ทำไมพี่
อันนี้คือเจ้าของร้าน
เป็นไง
นี่
เฮียอะไรชื่อเฮียอะไรนะ
อ่าสวัสดีครับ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 
พี่นันพี่นัน
พี่นันเฮียนัน
พี่นัน
พี่นัน
ฝากบอกเลยนะ เอฟ ซี ของทีมงานเหยินสกอร์เปี้ยนเนี่ยจะรู้จักพวกเราในทีมงานถ้าเกิดว่าได้ดูเฟซหรือได้ดูใน YouTube อะไรก็แล้วแต่นะผมฝากเลยนะ
อ่า
ผ่านมาทางนี้นะพอหลุดวังมะนาวมาเนี่ยพอเลี้ยวซ้ายเพื่อจะไปเพชรบุรีเนี่ย
ครับ
ห้ากิโล
ประมาณห้ากิโลพอลอดสะพาน
ถนนเพชรเกษมเลยเนี่ย
ข้ามถนนปุ๊บ ชิดซ้ายเลย ผมบอกได้เลยว่า
ชื่อร้าน
ถูกด้วย
เข้าไปในเฟซได้ครับ
เอ่อเข้าในเฟซเลย
เข้าในเฟซเฟซอะไรนะ
ครับ
เพจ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 
ตำไทยทุ่งปอเทืองเพจเพจ
ตำไทยทุ่งบ่อเทืองเข้าในเพจ
เดี๋ยวไปแชร์เดี๋ยวไปแชร์ไป
แล้วมาอุดหนุนกันมาอุดหนุนกันมา
ตามไทยทุ่งบ่อเทือง
ถ้ามาจากเหยินสกอร์เปี้ยนรถป่ะ
ผมอาหารอร่อย
สิบเปอร์เซ็นต์ครับ
เอ้
บวกบวกสิบเปอร์เซ็นต์
ว
ครับ
บวกอ่ะรถรถเจบ้า
ลดลดลดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมาเจอเจ้าของร้านเขาใจดีโอ้เจ๊เขาก็ทำอาหารให้เต็มที่เลยคือผมดูเลยว่า
อร่อยด้วย
เขาบอกว่าพวกกันพวกกัน
ปลาเมื่อกี้เป็นไง
โอ้โหเต็มเลยเน่า
เน่า
นะ
ที่อื่นที่อื่นขายไอ้บ้า ที่อื่นขายที่เนี้ยไม่มีไอ้ปลาเน่าปลาเสียบ
ปลาที่นี่ปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วย
โดยเฉพาะต้มยำปลาคังโอ้โห
อืม
ทีเด็ดทีเด็ดไหมครับ
เป็นไง
แซ่
อันนี้
ทีเด็ด
บมาก
อันนี้ไม่ได้รีวิวแบบชมนะไม่ได้ชมไม่ได้อะไรแต่กิน
อร่อยมาก
ผมชอบมากก็คือ
แล้วอร่อยจริงๆ
ต้มยำปลาคังนี่
อะไร
ผัดเอ้ผงกะหรี่
อ่า
ปู
ปู
กุ้งปู
ปูปูผงกะหรี่
ปูผัดผงกะหรี่
อ่าแล้วก็
เฮ้ยมีเหรอ
หมูทอด
มีเหรอ
มี
มีหนึ่งหมดไปแล้ว
ทำไม
ยังมีอะไรนะ
ทำไมผมไม่เคยเจอ
ครูไม่ได้กิน
ผมไม่ได้กินสักช้อนเดียวเลย
หม้อมันบังหม้อร้อนมันบังอยู่
โอ้ยงามไส้
อะไรนะ
เออ
ปลาหมึกผัดกะปิ
โอเค
เออปกติ
อ่า
ผัดกะปิ
หลายอย่างมาสั่งได้เลยมาเป็นครอบครัวหรือจะพามาเป็นทัวร์เลยก็ได้
สั่งได้เลย ใช่
มาแวะมาเลยรับรองได้อาหารอร่อยแล้วก็สด
ฝากด้วย
อย่าลืมนะ
อ่า
ถ้าเข้าไปในช่องเหยินสกอร์เปียน
สกอร์เปีย
ครับ
Channel เนี่ยลด สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์เลย
สิบเปอร์เซ็นต์ครับสิบเปอร์เซ็นต์
อ่า
ตำไทยทุ่งปอเทือง
นะ
ต้องต้องมาบอกเจ้าของร้านนะบางทีมาไม่รู้ไม่บอกก็
เออเออเออไม่รู้
อ่า
ไม่ได้ลดครับ
นะต้องบอกบอกหน่อยบอกหน่อย
ก็บอกหน่อยบอกอ้าววันนี้เจ้าของร้านนะผมมาจากผมดูใน YouTube ของเหยินนะเขาฝากมา
เออ
เขาบอกให้มากินที่ร้านนี้อ่าเดี๋ยวเขาจัดการให้เอง
จ้า
นะขอบคุณมาก
บอกได้เลยบอกเฮียนันได้เลยเฮียนัน
ขอบคุณด้วย จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณมากไอ้นั่นขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ป่ะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าบ๊ายบายปุ้นปุ้น